ถามเรื่องแต่งงานทำเอาคนที่ได้ยินฟินกันอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญเมื่อถูกพูดถึงหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุล ชานนท์สันตินทรกุล ก็มักจะมีรอยยิ้มแห่งความสุขให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ล่าสุดทาง อินสตาแกรม พี โอ แอล วาย พี แอล ยู เอส เจ เอ ดี เอช เอ ไอ ก็ได้เผยคลิปขณะที่แอฟ ทักษอรกำลังสัมภาษณ์แต้วณฐพรในรายการสามแซ่บถึงเรื่องการที่ถูกหมอช้างทักว่าจะได้แต่งงานปีหน้า จู่ๆพิธีกรชายอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามเธอขึ้นมาว่าแล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม ซึ่งคำตอบที่ได้นั้นเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างดีเลยทีเดียว แอฟ ทักษอร หมอช้างทักว่าปีหน้าจะแต่งงานเหรอคะ แต้วณฐพร จริงๆไม่ได้ทักหรอกค่ะ หนุ่มกรรชัย แล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม แอฟ ทักษอร นี่ไง ทุกอย่างเดี๋ยวจะตามรอยแต้ว แต้วณฐพร อุ๊ยตามหนูเลยเหรอ แต่หนูก็ตามพี่ได้นะคะ งานนี้แอฟ ทักษอรถึงกับเข้ามาตอบกลับคลิปดังกล่าว โดยการแซวตัวเองไว้ว่า ไม่น่าเล่นเลย ต่อมาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิ อุ๊ย น่ารักเดี๋ยวจะตามรอยแต้ว เรานั่งเงียบแอบยิ้มอย่างเดียว รอแสดงความยินดีอยู่ค่ะแอบส่องไอจีนนอยู่นะคะเปลี่ยนสถานะเมื่อไหร่เฮไป พร้อมๆกัน รอลุ้นวันจะจัดงานแต่งทุกวันเลยค่าเชียร์มากๆ ค่าแอฟ นนเหมาะสมกันมากค่า เป็นต้น